รีวิวสินค้ากับออโรราหนึ่งนาที เริ่มค่ะ วันนี้ออโรราขอนำเสนอกิมตุ้งแทนใจ ศูนย์จุดสอง กรัม ผลิตจากทองแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง ศูนย์จุดสอง กรัม กิมตุ้ง เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าขาย ช่วยกระตุ้นและดึงดูดโชคลาภ การงาน การเงิน การค้ารุ่งเรือง ตำแหน่งการงานรุ่งโรจน์ การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น นิยมมอบให้เป็นของขวัญ แสดงความยินดีในทุกโอกาส สื่อถึงความมั่งคั่ง การเลื่อนตำแหน่ง และให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ที่นับถือ กิมตุ้ง ของขวัญมงคล ดึงดูดเงินและโชคลาภที่ใครๆก็อยากได้ ทั้งนี้ค่ะสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับนั่นก็คือใบรับประกันคุณภาพสินค้าจากร้านออโรรารับประกันล้าง ซ่อม ต่อฟรีตลอดอายุการใช้งาน รับซื้อคืนอ้างอิงเงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนด อย่าลืมนะคะ เก็บใบรับประกันไว้ด้วยนะ คุณสามารถหาซื้อสินค้าได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรรา ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ หรือติดตามทุกช่องทางของ Aurora Gold and Jewelry และคลิปหน้าค่ะ เราจะมารีวิวสินค้าอะไรอีก รอติดตามได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ